คุณรู้ไหมคะ หอมแดงหัวเล็กๆ หัวเดียว อาจช่วยยืดอายุคุณได้ คุณรู้ไหมคะ แค่หอมแดงหัวเดียว ที่อยู่ในครัวมีสารต้านอักเสบมากกว่าอาหารเสริมบางชนิด ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดคอเลสเตอรอล และยังมีงานวิจัยยืนยันว่า คนที่กินหอมแดงเป็นประจำ หัวใจแข็งแรงกว่าคนทั่วไป เพราะหอมแดงอุดมไปด้วยควอซิติน สารต้านอนุมูลอิสระตัวดัง ช่วยลดการอักเสบ ป้องกันหลอดเลือดตีบ และยังมีอัลลิซิน ที่ทำหน้าที่เหมือนยาปฏิชีวนะธรรมชาติ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด อยากดูแลสุขภาพไม่ต้องเริ่มจากของแพง เริ่มง่ายๆ แค่ทานหอมแดงวันละ หนึ่งถึงสอง หัว ไม่ว่าจะใส่ในน้ำพริก ผัด หรือกินสดนิดๆ คุณกำลังให้ของขวัญดีๆ แก่ร่างกายแล้ว เพราะอาหารคือยาที่ดีที่สุด และหอมแดงหัวเล็กๆ ก็อาจคือคำตอบของสุขภาพที่ยืนยาว